แต่วันนี้ ถ้าเราเอาข้อมูลดิจิตอลมาช่วยในการปรับปรุงในธุรกิจเราเนี่ยมันจะ ดี
เอาเข้าจริงนะครับ จริง ๆ แล้วเนี่ยเทคโนโลยีเหล่านี้เนี่ยอยู่ในรถเรานั่นแหละ แต่เพียงแต่ว่าเรายังไม่ได้นำมา
transform ตัวเอง นะครับ โดยการนำเทคโนโลยีดิจิตอลเนี่ย เข้ามาประยุกต์ใช้
แล้วระบบใหม่จะดียังไง แล้วถ้าเราพัฒนาไม่ดีพอเราก็
แล้วก็ Data ที่เรามีเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยรู้อะไรที่ลึกขึ้น
แล้วเรามีกระบวนการในการแสดงผลในการทำ virtualization
มีการพิสูจน์ให้เห็นว่าเฮ้ยขับแบบไหนมันประหยัด
ยางทุกเส้นที่เราผลิตออกมาเนี่ยจะเป็นยางที่สามารถเรียกว่า sustainable material ก็คือทำได้
ถ้าเกิดว่าเรามีรถนะครับที่มีระบบ telematics นะครับ ที่มีความแม่นยำ
มีทั้งการ apply และก็ผลักดันเข้าไปในธุรกิจ เพื่อให้เกิดกระบวนการดิจิทัล